สำหรับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับยานะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของยานะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ยาที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นยาแผนปัจจุบันนะครับ วัตถุประสงค์หรือว่าความหมายของยาที่เราใช้กันเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะใช้ในการบำบัดบรรเทารักษานะครับ แล้วก็มีบางส่วนครับที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคได้นะครับ ยกตัวอย่างยานะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้บำบัดรักษาก็อย่างเช่น ยาพาราเซตามอลนะครับ ยาคลอเฟนิรามีนนะครับ พวกนี้ครับสำหรับใช้ในการรักษานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ใช้ในการป้องกันโรคได้นะครับ ก็อย่างเช่น ยารักษาโรคมาลาเรีย อันนี้จะใช้ในการป้องกันโรคนะครับ นี่คือลักษณะของยาครับ ยามีความมุ่งหมายเพื่อที่จะใช้ในการบำบัดบรรเทา แล้วก็รักษารวมไปถึงป้องกันโรคครับ แต่เป้าหมายปลายทางหลักก็คือเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพร่างกายของมนุษย์แล้วก็สัตว์ด้วยนะครับ โดยพระราชบัญญัติยาพ.ศ. 2510 เนี่ยครับจะมีความหมายรวมไปถึงยาทั้งรักษาในคนและก็ในสัตว์นะครับ โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ยาที่ใช้ในการรักษานะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับ แบ่งหลักๆได้เป็นยาแผนปัจจุบันนะครับ โดยในยาแผนปัจจุบันก็เป็นยาที่มุ่งหมายให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ใช้ในการบำบัดบรรเทารักษาประชาชนนะครับอาจจะยกตัวอย่างได้อย่างเช่นนะครับ ยาแผนปัจจุบันที่เป็นยาอันตราย ยาแผนปัจจุบันที่เป็นยาควบคุมพิเศษนะครับ ยาแผนปัจจุบันที่เป็นยาบรรจุเสร็จนะครับ เหล่านี้นะครับจะเป็นประเภทของยาที่เกี่ยวข้องกับเป็นยาแผนปัจจุบัน นอกจากนี้ก็จะมียาแผนโบราณครับ ยาแผนโบราณก็จะเป็นยาที่มีความมุ่งหมายให้กับ ผู้ประกอบวิชาชีพโรคศิลปะที่เกี่ยวข้องกับแผนโบราณเนี่ยได้นำไปใช้ในการบำบัดบรรเทารักษา ซึ่งก็จะแบ่งประเภทไปเป็นยาควบคุมพิเศษ ยาควบคุม ยาอันตรายเหล่านี้ครับที่ต้องเกี่ยวข้อง แต่สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำให้พวกเราได้รู้แล้วก็เข้าใจสำหรับที่จะเอาไปใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็คือยาสามัญประจำบ้านนะครับ ซึ่งยาสามัญประจำบ้านเราก็จะสามารถที่จะซื้อมาใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยาพาราเซตามอลนะครับ ยาแก้วิงเวียนศีรษะ ยาแก้แพ้คลอเฟนิรามีน เหล่านี้ครับเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เราอาจจะซื้อมาไว้ที่บ้านเพื่อที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะต้องได้รับการสั่งจากแพทย์หรือบุคลากรทางสาธารณสุขเท่านั้นนะครับ พวกเราจะเห็นได้ว่านะครับยามีหลากหลายประเภทนะครับ การที่จะใช้ให้ถูกต้องและปลอดภัยนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเภทของยา แล้วก็ลักษณะของโรคที่เป็นนะครับ แต่อย่างไรแล้วการจะใช้ยาให้ปลอดภัยก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรที่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาครับ เพื่อจะได้แนะนำการใช้ยาได้อย่างถูกต้องครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยสามารถซื้อยาใช้เองได้นะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆแล้วสามารถที่จะ เดินทางไปซื้อยาได้อย่างสะดวกนะครับเราก็มีวิธีการในการที่จะเลือกนะครับ เลือกที่จะซื้อยาได้อย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับเราต้องเลือกสถานที่ครับเลือกสถานที่หรือว่าแหล่งจำหน่ายยาที่มีความน่าเชื่อถือ จะรู้ได้อย่างไรว่ามีความน่าเชื่อถือก็คือว่าต้องดูที่ว่าสถานที่ขายยาหรือว่าจำหน่ายยานั้นนะครับ ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือไม่นะครับ โดยอาจจะดูใบประกอบวิชาชีพของเภสัชกรที่ติดไว้ที่ร้านจำหน่ายยานะครับ แล้วก็ใบที่จะแสดงว่า ร้านยานี้ได้รับการอนุญาตแล้วนะครับ เราต้องดูจากตรงนี้ ซึ่งใบนี้ก็จะระบุตัวตนของผู้ที่จะทำหน้าที่ในการจำหน่ายยาได้อย่างชัดเจนนะอันนี้คือข้อสังเกตแรกนะครับ แล้วก็สถานที่นี้ก็ต้องมีสถานที่ตั้งเป็นหลักแหล่งแน่นอนนะครับ จะเห็นได้ว่า ในเรื่องของสถานที่นี้นะครับ เราจะเจอได้บ่อยก็คือร้านขายยาทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับ แสดงว่าพวกร้านขายของชำต่างๆเนี่ยครับไม่ใช่ร้านยา ดังนั้นเราไม่ควรที่จะซื้อยาจากร้านที่เป็นร้านขายของชำเพราะว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้จำหน่ายยานั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ ส่วนที่ 2 เราดูอะไร ส่วนที่ 2 เราก็ดูว่ายานั้นนะครับมีเลขทะเบียนของยาหรือไม่นะครับ เลขทะเบียนตำรับยา ซึ่งตัวเลขทะเบียนตำรับยาเนี่ยครับจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่ายานี้ได้รับการอนุญาตให้ผลิตนะครับ ได้รับการอนุญาตผลิตนั่นก็หมายความว่ายานี้ต้องมีความปลอดภัยมากพอสมควรนะครับ เราต้องดูว่ายานี้มีเลขทะเบียนตำรับยาหรือไม่นะครับ ส่วนที่3ครับในลักษณะของ ขวดยานะครับเขาก็จะระบุนะครับส่วนประกอบที่สำคัญของยาไว้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญที่พวกเราอาจจะต้องดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อยานะครับ เรื่องของสรรพคุณหรือว่าข้อบ่งใช้ยา เรื่องของที่ผลิตแหล่ง ที่ตั้งของที่ผลิตนะครับ รวมไปถึงพวกปริมาตรนะครับ หรือว่าปริมาณของยาที่บรรจุต่อขวดต่อซองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดู และส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของวันที่ผลิตครับเพราะว่าตัววันที่ผลิตเองจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่ายานั้นจะมีอายุอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับวันที่ผลิตจะใช้ตัวย่อว่า MFG นะครับ ตัว MFG เนี่ยจะบอกว่าผลิตเมื่อไหร่นะครับ โดยปกติแล้วยาเม็ดนะครับจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ 5 ปี ส่วนยาน้ำจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ 3 ปีนะครับ ถ้ายาบางชนิดเขาอาจจะไม่ได้ระบุวันหมดอายุเราก็ต้องอาจจะยึดตามนี้นะครับ ส่วนยาตัวไหนที่ระบุวันหมดอายุนะครับ อย่างเช่นเขาจะระบุว่าเป็น EXP ซึ่งย่อมาจากว่า expire date เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่บอกวันหมดอายุนะครับ ตัววันบอกหมดอายุอย่างเช่น บอกว่าหมดอายุในปี 2562 นะครับ เราก็ต้องพอถึงปี 2562 เราก็ต้องไม่ใช้ยาตัวนั้นแล้วนะครับ เราต้องทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะส่วนสำคัญที่จะปรากฏอยู่บนฉลากนะครับ ฉลากซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อกำหนดตามกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าเครื่องสำอางต้องแสดงฉลากเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนที่3นะครับก็เป็นเรื่องของการที่ก่อนจะเลือกซื้อเลือกใช้ยาทุกครั้งนะครับพวกเราต้องรู้ก่อนว่าเรานี่แพ้ยาอะไรหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะยา ฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับนี่ต้องระวังให้มากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มยาที่มีโอกาสที่จะแพ้สูงนะครับดังนั้นก่อนที่จะใช้ยาทุกครั้งนะครับจะต้องถ้าเราไปซื้อยาก็ต้องบอกคนขายครับว่าเราแพ้ยาอะไรนะครับส่วนต่อไปนะครับส่วนที่เราจะดูต่อไปก็คือว่าเราจะต้องสอบถามนะครับจากผู้ที่มีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับยาก่อนที่จะใช้ยานะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าเภสัชกรหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับยานะครับแล้วก็หาก พวกเรามีข้อสงสัยใดๆนะครับเกี่ยวกับการใช้ยาจะสงสัยว่ายานั้นปลอมหรือเปล่านะครับเราก็จะสามารถที่จะเช็คได้ด้วยตนเองครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คทางผ่านเว็บไซต์นะครับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับที่ www.fda.moph.go.th นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไปเช็คที่เลขที่ตำรับยาได้เลยนะครับนอกเหนือจากนี้ครับ เพื่อให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับเราอาจจะโทรสอบถามได้ครับที่สายด่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ครับที่ 1556 ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะทำได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเช็คผ่านแอปพลิเคชันครับแอปพลิเคชันของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับชื่ออย. Smart App นะครับ พวกเราก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ซึ่งตัวนี้ครับจะรองรับทั้งในเรื่องของระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับหากเราสะดวกนะครับที่จะถือไปตรวจสอบก็สามารถไปได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับหากเราอยู่ในส่วนของภูมิภาคนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักการหรือว่าแนวทางเบื้องต้นนะครับในการที่เราจะเลือกซื้อยาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับตัวพวกเราเองครับ ก่อนที่จะใช้ยาทุกครั้งนะครับ พวกเราต้องอ่านฉลากให้ละเอียดนะครับว่ายานั้นมีวิธีการในการที่จะรับประทานอย่างไรนะครับเพราะว่ายาแต่ละตัวครับจะมีวิธีการในการที่จะรับประทานที่ไม่เหมือนกันนะครับยาบางตัวจำเป็นจะต้องรับประทานติดต่อกันจนหมดนะครับหรือว่ายาบางตัวจะ ได้ใช้เฉพาะเวลาที่มีอาการเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องอ่านอย่างละเอียดแล้วก็ยาบางชนิดครับอาจจะมีข้อควรระวังที่สำคัญนะครับที่เราจำเป็นจะต้องอ่านฉลากให้ละเอียดนะครับแล้วก็ส่วนที่จะดูต่อไปก็คือดูเรื่องของวันหมดอายุนะครับวันหมดอายุนี่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อประสิทธิภาพของการใช้ยานั่นเองนะครับถ้าเราใช้ยาหมดอายุนอกเหนือจากที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วนะครับก็จะไม่เกิดประสิทธิผลในการรักษาด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับยานะครับ ถ้ายังไม่เปิดใช้เลยก็จะมีอายุตามนี่ครับตามฉลากนะครับว่าจะมีอายุถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เปิดใช้แล้วอายุของการใช้ยามันจะสั้นลงนะครับยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นยาหยอดตาครับตัวยาหยอดตาเนี่ยถ้าปกติแล้วจะมีอายุตามฉลากแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเปิดใช้แล้วครับจะมีอายุอยู่ได้เพียง1เดือนเท่านั้นนะครับส่วนยาหยอดตาบางชนิดที่ไม่ใส่สารกันเสียนะครับจะมีอายุ1วันเท่านั้นครับหลังจากที่เปิดใช้แล้วนะครับ ส่วนยาเม็ดยาน้ำต่างๆก็ดูตามฉลากเลยนะครับโดยที่ยาเม็ดก็จะประมาณ5ปียาน้ำ3ปีครับหรือยาบางประเภทนะครับที่แบ่งบรรจุนะครับอาจจะมีอายุสั้นลงอย่างเช่นพวกวิตามินต่างๆนะครับหลังจากที่แบ่งบรรจุแล้วถ้าเราไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่เราได้รับมาครับเขาจะระบุอายุของยาไว้เพียงแค่6เดือนเท่านั้นเหตุผลเพราะว่าเขามีการแบ่งบรรจุภายหลังนะครับอายุของยาก็เลยจะสั้นลงนะครับอันนี้คือส่วนที่เราจะต้องดูนะครับส่วนถัดไปที่เราจะต้องดูอีกก็คือว่าเราต้องดูลักษณะทางกายภาพของยานะครับว่ายานั้นจะเสื่อมหรือไม่นะครับโดยอาจจะดูในเรื่องของรูปร่างลักษณะดูสีดูกลิ่นของยานะครับถ้ามีอาการผิดปกติไปนะครับลักษณะผิดปกติไปก็อาจจะเข้าใจได้ว่ายานั้นอาจจะมีการเสื่อมคุณภาพนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างพวกยาเม็ดนะครับถ้ายาเม็ดที่เป็นยาเม็ดกลมๆต่างๆเนี่ยครับถ้ามีลักษณะที่ผิดรูปไปนะครับอาจจะ บิ่นไปบ้างนะครับหรือว่ามีลักษณะที่ร่วนขึ้นมีจุดบริเวณเม็ดยาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือลักษณะของยาที่เสื่อมได้นะครับ ถ้าเป็นยาพวกที่เคลือบน้ำตาลนะครับจะมีลักษณะที่จะเป็นเม็ดยาจะมีความเยิ้มนะครับตัวนี้ก็จะไม่มันวาวเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นลักษณะยาที่ผิดเพี้ยนแล้วก็อีกแบบนึงนะครับยาที่เจอกันเยอะเลยในท้องตลาดนะครับก็คือเรื่องของยาแคปซูลครับถ้าแคปซูลที่มีลักษณะที่ติดกันนะครับหรือว่ามีอาการพองมีบวมนะครับพวกนี้ครับจะทำให้เป็นลักษณะของยาที่เสื่อมนะครับหรือยาอีกประเภทหนึ่งนะครับยาพวกยาน้ำนะครับยาน้ำที่เป็นผงแห้งแบบนี้ครับถ้าในกรณีที่ ตัวยาเกาะกันมากๆผสมน้ำไปแล้วไม่ละลายแบบนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ว่ายานี้ครับมันเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับหรือยาบางประเภทนะครับอาจจะเป็นพวกยาน้ำที่เป็นพวกยาน้ำแขวนตะกอนจะมีการตกตะกอนมากนะครับตกตะกอนมากเขย่าแล้วไม่เข้ากันแบบนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของยาที่เสื่อมยาลักษณะที่เสื่อมที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับเราอาจจะทิ้งไปเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เหตุผลเพราะว่ามันมีความเสื่อมเกิดขึ้นก่อนระยะเวลากำหนด ที่ยาจะหมดอายุนั่นเองนะครับมันจะเป็นอันตรายมากกว่านะครับถ้าในกรณีเราใช้ยาที่หมดอายุดังนั้นเราควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับแล้วคำถามว่าแล้วเราจะเก็บยายังไงครับที่จะให้ยาไม่เสื่อมนะครับ เราจะเก็บยายังไงการหลักการเก็บยาที่ดีเราควรที่จะมีตู้ยาเก็บยาเฉพาะนะครับ เก็บให้พ้นมือเด็กนะครับแล้วก็ตู้นั้นนะครับต้องตั้งอยู่บริเวณที่ห่างไกลจากแสงแดดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องไม่มีความชื้นนะครับไม่อยู่ในอุณหภูมิที่สูงเกินไปเพราะว่าสิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นปัจจัยที่จะส่งผลที่ทำให้ยาเสื่อมอายุได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะสังเกตหลายๆครั้งนะครับว่ายาบางตัวจะอยู่ในขวดสีชายาบางตัวจะอยู่ในแผงสีชานะครับพวกนี้เป็นการที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันแสงนั่นหมายความว่าเราต้องระมัดระวังอย่างมากครับในกรณีที่เราเก็บยาแบบนั้นนะครับทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางในการเลือกใช้ยาให้อย่างถูกต้องปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพครับ